คลิปนี้จัดทำขึ้นโดยรวบรวมข้อมูลเนื้อหาจากเว็บไซต์แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ หากมนุษย์ไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของ Kra-Tiiam อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีเรื่องเล่าว่า มีหญิงชราอาศัยในกระท่อมกลางป่าลึก เธอเป็นแม่มดและชอบจับเด็กไปทำเป็นยาอายุวัฒนะ การค้นพบ ประเทศรัสเซีย องค์กร SCP ได้รับรายงานการเสียชีวิตและเหตุการณ์การหายตัวไปของคนในหมู่บ้านใกล้ป่าแห่งหนึ่ง โดยผู้คนต่างลือกันว่าป่าแห่งนี้มีแม่มดอาศัยอยู่ และต่างพากันเรียกแม่มดตนนี้ว่า BABA YAGA องค์กร SCP ส่งทีมปฏิบัติการเซต้าไปยังพื้นที่ นำทีมโดยผู้กองเควินและลูกทีมอีก 15 คนเพื่อสำรวจและเก็บข้อมูล ระหว่างทางก่อนไปถึงป่าทีมเซต้าได้เจอกับหมู่บ้านร้างเล็กๆ ห่างจากป่าไม่มากนัก เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบรอบๆหมู่บ้านร้างแห่งนี้ โดยทีมเจ้าหน้าที่พบศพจำนวนหนึ่งในสภาพที่เน่าเปื่อยภายในบ้านและตามถนน มีรอยเลือดที่แสดงให้เห็นว่ามีอีกหลายศพที่ถูกลากไปยังป่า ผู้กองเควินจึงสั่งให้ทีมปฏิบัติการเซต้าเข้าไปยังป่า โดยมีเจ้าหน้าที่แจ็คเป็นผู้นำทีม เมื่อทีมเซต้าเดินลึกเข้าไปในป่า จู่ๆผู้กองเควินได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่แจ็คที่อยู่ด้านหน้าตะโกนเสียงดังเกี่ยวกับใยแมงมุมยักษ์ ผู้กองเควินรีบเข้าไปดูและสอบถามเจ้าหน้าที่แจ็คว่าเกิดอะไรขึ้น โดยร่างกายของเจ้าหน้าที่แจ็คเหมือนติดอยู่กับอะไรบางอย่าง ผู้กองเควินได้สังเกตและใช้กิ่งไม้ตวัดไปมาทำให้เห็นเส้นใยบางๆที่แทบจะมองไม่เห็น ในช่วงแรกเจ้าหน้าที่แจ็คนิ่งเงียบ ผู้กองเควินจึงได้ถามอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่มีการตอบสนองใดๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานเจ้าหน้าที่แจ็คมีอาการผิดปกติเริ่มหัวเราะแล้วก็ร้องไห้สลับไปมาเหมือนคนเสียสติ ด้วยประสบการณ์ของผู้กองเควินทำให้ตระหนักได้ว่า ไม่ควรแตะต้องใยประหลาดนี้ ผู้กองเควินสั่งให้ลูกทีมทุกคนอย่าสัมผัสมัน ผู้กองเควินสั่งให้ลูกทีมกำจัดมันด้วยไฟเพื่อเปิดทางเข้าไปในป่าต่อ โดยให้เจ้าหน้าที่สองคนคอยเฝ้าเจ้าหน้าที่แจ็คไว้ แต่ยิ่งเดินเข้าไปมากเท่าไหร่ ความหนาแน่นของใยประหลาดนี้ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ทีมเจ้าหน้าที่บางคนที่ไม่ระวังทำให้สัมผัสกับใยประหลาดนี้มีอาการแปลกออกไปไม่ต่างจากเจ้าหน้าที่แจ็ค โดยบางคนยิ้มหัวเราะ บางคนก็เดินวนไปมา ผู้กองเควินพยายามเรียกลูกทีมเหล่านั้น แต่เจ้าหน้าที่ที่เสียสติไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกของผู้กองเควิน ทันใดนั้นมีบางอย่างออกมาโจมตีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสภาพเสียสติ มันไม่ใช่สัตว์ป่า กลับเป็นหญิงชราที่มีรอยเหี่ยวย่น เธอกัดไปที่แขนของทหารคนหนึ่ง โดยทหารคนนั้นยังคงยิ้มหัวเราะ โดยไม่แสดงอาการเจ็บปวดออกมาราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้กองเควินสั่งยิงปืนไปยังหญิงชราทันทีจนเธอล้มลงไปที่พื้น เธอนอนนิ่งเหมือนเสียชีวิต ผู้กองเควินติดต่อไปยังสำนักงานใหญ่เพื่อบอกว่าสามารถหาต้นตอของปัญหาได้แล้ว แต่ในขณะนั้นหญิงชราลุกขึ้นอย่างช้าๆแล้วปล่อยใยประหลาดออกจากมือทั้งสองข้าง มันค่อยๆเลื้อยแพร่กระจายออกมาเหมือนมันมีชีวิต ผู้กองเควินและลูกทีมใช้ไฟระดมตวัดไปมาเพื่อกำจัดใยประหลาดนี้ ผู้กองเควินคาดการณ์ว่าหญิงชรานี้คงไม่สามารถกำจัดให้เสียชีวิตได้โดยง่าย จึงสั่งให้ลูกทีมอีกสองคนใช้ปืนตาข่ายไฟฟ้าแรงสูงเพื่อดักจับ ตาข่ายไฟฟ้าถูกยิงออกไปคลุมร่างของหญิงชรา ตาข่ายไฟฟ้าค่อยๆรัดร่างของหญิงชราจนเธอดิ้นทุรนทุรายจนเธอหมดสติไป ทำให้ผู้กองเควินสามารถจับกุมหญิงชราได้และนำไปยังศูนย์กักกัน องค์กรได้ตั้งรหัสให้กับวัตถุดังกล่าวคือ SCP 352 รายละเอียด SCP 352 SCP-352 มีลักษณะเป็นผู้หญิงชราและผอมมาก ซึ่งไม่สามารถระบุอายุหรือเชื้อชาติได้ SCP-352 พูดภาษารัสเซียยุคก่อน แต่มีสำเนียงและภาษาถิ่นที่ทำให้แปลได้ยากมาก SCP-352 มีอาการไม่ยินยอมที่จะสื่อสารด้วยอย่างรุนแรง โดยบทสนทนาที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการข่มขู่หรือประกาศจะล้างแค้น SCP-352 ไม่เคยเรียกตนเองด้วยชื่อและท่าทีก้าวร้าวของเธอ จึงไม่สามารถระบุภูมิหลังใดๆได้ SCP-352 มีระดับพละกำลังและความเร็วที่สูงมากเมื่อเทียบกับรูปร่างและอายุตามที่เห็น SCP-352 เคยแสดงให้เห็นว่าสามารถเคลื่อนย้ายสัมภาระหนักกว่า 200 กิโล โดยมีความอ่อนล้าทางกายภาพเล็กน้อยเท่านั้น อีกทั้งสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง SCP-352 สามารถฟื้นตัวจากบาดแผลที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ การฟื้นตัวนี้อาจใช้เวลาได้ตั้งแต่หลายวันจนถึงหลายสัปดาห์ขึ้นอยู่กับความสาหัสของบาดแผล SCP-352 ดูเหมือนมนุษย์ผู้หญิงธรรมดา โดยกล้ามเนื้อ กระดูก และอวัยวะต่างๆนั้นมีสภาพที่สอดคล้องกับความชรา การทดลองกับเนื้อเยื่อให้ผลลัพธ์ที่ไม่อาจจะสรุปอะไรได้ SCP-352 สามารถทำให้ใยที่เหมือนเส้นผมบางๆงอกออกมาจากร่างกายส่วนใดของเธอก็ได้ ใยเหล่านี้สามารถงอกออกมาได้หลายเมตรในเวลา1 ชั่วโมง และดูเหมือนว่า SCP-352 จะสามารถควบคุมมันได้บ้าง รวมทั้งเคยพบว่ามันเลื้อยไปตามพื้นกับขึ้นไปบนผนังและโครงสร้างอื่นๆ เส้นใยนี้แทบมองไม่เห็นทั้งยังดูเหมือนจะขาดง่ายกว่าผมของมนุษย์ปกติ ใยเหล่านี้ยังมีเอนไซม์แบบเดียวกับที่อยู่ในน้ำลายของ SCP-352 เคลือบไว้บางๆ SCP-352 จะผลิตเอนไซม์ซึ่งมีอยู่มากในน้ำลายและเส้นผม แต่ก็มีอยู่ในเนื้อเยื่อทุกส่วนของ SCP-352 โครงสร้างทางเคมีที่ชัดเจนและกระบวนการที่มันเกิดขึ้นยังไม่ทราบ เอนไซม์นี้จะมีปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อของมนุษย์และจะทำการโจมตีระบบประสาทอย่างรวดเร็ว อาการนั้นจะเกิดขึ้นแทบจะทันที ซึ่งรวมถึงการเห็นภาพหลอน ความรู้สึกผ่อนคลาย การรับรู้หรือการใช้เหตุผลจะถูกกดไว้ และประสาทรับรู้ความเจ็บปวดจะหยุดทำงาน สภาวะนี้จะคงอยู่หลายวันในกรณีที่โดนเข้าไปไม่มากนัก และอาจกลายเป็นถาวรได้ถ้าถูกสัมผัสในปริมาณมาก การกัดของ SCP-352 จะทำให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงถึง 99.9% SCP-352 ดูเหมือนจะดำรงชีวิตด้วยการกินเนื้อ โดยมีความชอบเนื้อมนุษย์เป็นพิเศษ SCP-352 จะสร้างใยเหมือนกับดักเพื่อรอให้เหยื่อมาสัมผัสกับเอนไซม์และเกิดภาวะเสียสติจึงค่อยเข้าจู่โจมเหยื่อ SCP-352 มักจะฉีกและกินแขนขาของเหยื่อก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ไปไหนได้ และอาจใช้เวลาหลายวันในการกินเหยื่อจนหมด จากการสังเกตการณ์นั้นมนุษย์จะยังอยู่ในสภาพผ่อนคลาย และไม่รับรู้สภาพภายนอกแม้จะเสียแขนขาและเนื้อส่วนอื่นๆไปแล้ว มาตรการกักกันพิเศษ ให้ปิดผนึกพื้นที่กักกันไว้ตลอดเวลา ห้ามมิให้มนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กับ SCP-352 การมีปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดนั้นต้องกระทำผ่านหุ่นยนต์หรือวิธีการระยะไกลอื่นๆ หากจำเป็นต้องใช้มนุษย์ในการมีปฏิสัมพันธ์ก็ให้ตรวจดูว่าดำเนินตามมาตรการการใช้ชุดป้องกันเต็มรูปแบบแล้ว นอกจากนั้นบุคลากรทุกคนควรจะใช้สายนิรภัยโยงตัวเองไว้ หากบุคลากรคนใดมีพฤติกรรมคลุ้มคลั่ง ก็ให้ใช้สายนิรภัยพาตัวออกไปนอกพื้นที่กักกันทันที บุคลากรคนใดที่รายงานว่าเห็นภาพหลอนหลังจากที่มีปฏิสัมพันธ์กับ SCP-352 หรือเส้นผมของเธอจะต้องถูกกักบริเวณทันที บุคลากรที่ทำงานภายในหรือใกล้กับพื้นที่กักกันจะต้องรับการตรวจสภาพร่างกายและจิตใจโดยไม่มีรูปแบบ หากพบว่าผู้ใดก็ตามที่ถูกปนเปื้อนจะต้องถูกกักบริเวณทันที บุคลากรที่ถูก SCP-352 โจมตีให้ช่วยมาได้เฉพาะผู้ที่ไม่ถูก SCP-352 กัดเท่านั้น SCP-352 จะได้รับอาหารสัปดาห์ละ1ครั้ง กรณี SCP-352 โจมตีบุคลากรให้งดอาหารเป็นเวลา1เดือน แม้ว่า SCP-352 จะชอบเนื้อมนุษย์ทุกแบบมากกว่าเนื้อสัตว์อื่นๆ แต่จากการทดลองและสังเกตการ SCP-352 จะถูกใจเนื้อทารกแรกเกิด จนถึงเนื้อเด็กอายุ 2 ปีมากเป็นพิเศษ ทั้งนี้ยังพบว่ามันจะให้ความร่วมมือมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะโจมตีเจ้าหน้าที่ลดลงอย่างมากหลังจากที่กินเนื้อชนิดนี้ ในขณะนี้จึงมีการพิจารณาที่จะเปลี่ยนรายการอาหารของ SCP-352 เพื่อนๆคิดว่าแม่มดยังมีตัวตนอยู่หรือเปล่าคะ บอกกระเทียมบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ กระเทียมขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง กระเทียมหมาต่างดาว กระเทียมขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ